ความแตกต่างระหว่างดาวตกกับอุกกาบาต ดาวตกคือสะเก็ดดาวที่ลุกไหม้ในชั้นบรรยากาศโลก เมื่อสะเก็ดดาวที่ลอยอยู่ในอวกาศเข้าใกล้โลก แรงดึงดูดของโลกจะทำการดึงสะเก็ดดาวเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ทำให้เกิดความร้อนจากการเสียดสีของสะเก็ดดาวกับชั้นบรรยากาศ จึงก่อให้เกิดแสงสว่างขึ้น ทำให้เรามองเห็นแสงของดาวตก หากมีสะเก็ดดาวจำนวนมากตกลงสู่ชั้นบรรยากาศโลกพร้อมๆกัน ทำให้เกิดดาวตกมากมายอย่างต่อเนื่อง จะถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ฝนดาวตก โดยส่วนมาก ดาวตกขนาดเล็กจะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศจนระเหยไปหมดก่อนที่จะถึงพื้นโลก แต่ในกรณีที่ดาวตกมีขนาดใหญ่ เกินกว่าจะระเหยในชั้นบรรยากาศได้หมด และเหลือบางส่วนตกลงมาถึงพื้นโลก วัตถุนั้นก็จะถูกเรียกว่าอุกกาบาตนั่นเอง